สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน่วยที่2นะครับในหนังสือเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูล สำหรับหน่วยที่2นะครับก็จะมีเนื้อหานะครับดังนี้นะครับ เนื้อหาก็จะมีอยู่ 3 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 คือการสืบค้นเพื่อหาแหล่งข้อมูล ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมา เรื่องที่ 2 การประเมินความน่าเชื่อถือ และเรื่องที่3นะครับการรู้เท่าทันสื่อ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไปเรียนเรื่องที่2นะครับ เนื้อหาของการประเมินความน่าเชื่อถือจะเป็นยังไงนะครับ เราไปชมกันเลยครับ สำหรับโลกทุกวันนี้นะครับ คนทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็จะสามารถเข้าถึง อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัยเด็กนะครับที่กำลังน่ารักเลยนะครับ หรือ วัยรุ่นนะครับ ไปจนถึง วัยชรานะครับ ก็จะสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย และคนทุกคนนะครับก็จะสามารถโยนอะไรลงไปอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องตลกนะครับขบขันหรือ ไลฟ์สไตล์ชีวิตนะครับของแต่ละคน หรือ เรื่องไร้สาระนะครับ รวมไปถึง ความรู้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ แต่จะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ หรือกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ชอบโยนความไม่จริงนะครับ โยนข่าวไม่จริง โยนข้อมูลไม่จริงนะครับ ที่มีเนื้อหาบิดเบือนไปจากความจริงนะครับ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า fake news นะครับ นักเรียนเคยอาจจะได้ยินข่าวนะครับ เรื่องน้ำมะนาว น้ำส้มสายชู นะครับ โซดานะครับ แก้โควิดได้นะครับ ถือว่าเป็น fake news นะครับ หรือดื่มชีนะครับ เพื่อรักษาโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ fake news นะครับ รวมไปถึงนะครับ โฆษณาตาม Facebook Google นะครับ ถ้าเรานึกภาพถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ ก็จะนึกไปถึงนักเรียนนะครับ ศึกษาอาจจะหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มาส่งครูนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันผิดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนะครับเรียนเรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ หลักการที่จะช่วยให้เรานะครับประเมินข้อมูลว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ เราเรียกว่าหลักการ PROMPT นะครับ PROMPT นะครับ PROMPT นะครับสำหรับ prompt เนี่ยก็จะประกอบด้วยคำหลาย ๆคำมารวมกันนะครับ เริ่มต้นที่ P นะครับ presentation นะครับ คือการนำเสนอ R relevant นะครับ คือความสัมพันธ์ O Objectivity นะครับคือวัตถุประสงค์ M method นะครับวิธีการ P provenance นะครับแหล่งที่มา T นะครับ timeliness นะครับคือเวลานะครับ เราไปดูข้อที่1นะครับการนำเสนอที่ดีต้องมีการวางเค้าโครงเรื่องที่เหมาะสม มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับไม่คลุมเครือใช้ภาษาถูกต้องนะครับ ข้อมูลนะครับตรงตามต้องการเนื้อหากระชับจับใจความได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข่าวนะครับ1 กรกฎาคมเตรียมเรียนออนไลน์นะครับผ่านทีวีดิจิตอลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเนื้อหากระชับนะครับจับใจความได้นะครับหรือมีรายละเอียดที่ชัดเจน ข้อที่2นะครับความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับแล้วก็พิจารณาถึงความสอดคล้องกันของข้อมูลนะครับกับสิ่งที่เราต้องการนะครับแม้ว่าข้อมูลจะมีคุณภาพเนี่ย แต่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับอย่างเช่น เราจะไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งทะเลอันดามันเนี่ย แต่เราไปหาข้อมูล กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ข้อมูลจากทะเลอ่าวไทยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับ ข้อที่3วัตถุประสงค์หรือ objectivity นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่นำมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ข้อมูลหรือความคิดเห็น หรือเจตนาแอบแฝงนะครับหรือ คิดบวกลบนะครับหรือให้ข้อมูลด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็มีโฆษณาแอบแฝงนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ ไม่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมีเด็กนะครับออกมา ให้ข้อมูลนะครับก็อันนี้ครูก็ตอบไม่ได้นะครับว่าวัตถุประสงค์เขาชัดเจนหรือไม่นะครับเขาให้ข้อมูลด้านเดียวหรือ ใช้ด้วยอารมณ์บวกลบหรือไม่นะครับอันนี้เราก็ไป วิเคราะห์เอาเองนะครับพิจารณาเอาเองนะครับข้อที่4นะครับวิธีการหรือ method นะครับ วิธีการเนี่ยข้อมูลที่เรานำมาต้องมีการวางแผนนะครับเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ แล้วก็สอดคล้องนะครับน่าเชื่อถือนะครับ เช่นการเก็บข้อมูล การเข้าออกรังนะครับของนกสมมุติว่าครูจะไปเก็บการเข้าออกรังของนกเนี่ย ถ้าครูจะไปถามว่า นกเข้ารังตอนไหนออกตอนไหนนะครับอันนี้ก็คือไม่น่าเชื่อถือละเราควรใช้วิธีการสังเกตนะครับเช่นว่านกออกไปตอนเช้ากี่โมงนะครับตอนเย็นกลับมาประมาณกี่โมงนะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับในการหาข้อมูลต่อไปข้อที่5นะครับแหล่งที่มา ข้อมูลนะครับจะต้องมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับอย่างเช่นข่าวปลอมๆเนี่ยเราก็สังเกตโลโก้แหล่งที่มาว่า เป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่นะครับ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อมูลที่มีความ คุณภาพเนี่ยต้องมีความเป็นปัจจุบันหรือมีความทันสมัยนะครับ แล้วก็มีการระบุช่วงวันเวลานะครับในการสร้างข้อมูลเนี่ยที่ตรงไปตามความเป็นจริงนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับข่าวโควิดเนี่ย มีขึ้นมาทุกวันเลยนะครับไทม์ไลน์โควิด แต่เราไม่ได้ไปดูเวลานะครับระยะเวลาหรือวันที่เนี่ยที่เขาระบุไว้นะครับเราจะเข้าใจว่าเอาวันนี้โควิดเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือควรจะดู ความเป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ความทันสมัยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ บทเรียนเรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือนะครับ ในวันนี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมไปทำใบงานนะครับ ที่ครูให้ไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ ก็โทรมาถามหรือทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบคลิปนะครับ การสอนรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ